ฉะนั้นจึงบอกได้ว่าความอาจหาญกล้าหาญมันเกิดขึ้นมาเอง เราจะมีสิ่งที่เป็นความสว่าง ซึ่งสว่างซิยิ่งกว่าแสงของพระอาทิตย์ เรียกว่าในเมื่อมีพระธรรมแล้วแม้แต่อยู่ในที่มืด มันก็มีความสว่างอยู่ในที่นั้น เพราะจิตใจนี้มันมีความหนักแน่นมั่นคง และรู้หนทางที่จะเดิน เรามีพระธรรมเป็นเพื่อน
ครับ
และเพราะเมื่อเรามีพระธรรมเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย พระธรรมจะอยู่กับเราตลอดทุกเวลานาที พระธรรมไม่เคยทรยศต่อใคร ถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นคน ก็เคยพูดกันนักหนาแล้วใช่ไหม ที่เราต้องเจ็บปวดเพราะเพื่อนหักหลัง เพื่อนทรยศ แต่ในการที่เราจะมีพระธรรมเป็นเพื่อน จะไม่พบกับคำว่าหักหลังทรยศ เราจะพบแต่ความมั่นคงความสุจริต ความเป็นมิตรที่มีแต่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความเจริญงอกงาม ความสดชื่นของความมีชีวิตยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีความอาจหาญที่เราจะเดินไปคนเดียวบนถนนแห่งนี้ ถึงแม้จะไม่มีใครมาเดินด้วย แต่เรารู้ว่าเรามีเพื่อนอยู่ในใจ คือพระธรรมเป็นหลักที่จะเป็นประทีปเพื่อจะนำทาง เรียกว่าส่องสว่างไปข้างหน้า เราจะเดินไปทางไหนเราจะไม่หลงทางในที่มืด